สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัทไทยเอเวอเรสต์สาขาอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ เป็นยังไงนะครับคุณน้องเอามาใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับพี่
ดีครับหน้ายางเลยครับ
กรีดง่ายครับ
หน้ายางกรีดง่ายเมื่อก่อนเป็นงี้ปะ
ไม่เป็นอย่างนี้ครับ
ครับโอ้ครับ
หน้ายางไหลเสมอครับพี่
ไหลเสมอไหลทั่วเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้ยางมีดเดียวนะครับเนาะ
มีดเดียวมีดเดียวครับ
มีดเดียวก็ขึ้นกระโปงเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนก็เคยได้แบบนี้ไหม
ไม่ครับไม่
ไม่เคยได้แล้วเนาะ
ครับ
ถือว่าพอใจอยู่นะครับเนาะ
พอใจครับ
อันนี้ถ้าไม่ติดฝนไม่คาฝนก็น่าจะได้เยอะกว่านี้อยู่เนาะ
ครับ
<laughs> อันนี้ก็ช่วงนี้ก็ธรรมดาแล้วครับอันนี้ก็ธรรมดาแล้วครับดูต้นนี้มาดูต้นนี้โอ้ต้นนี้ก็ได้เยอะอยู่ มีดเดียวนะครับเนาะ
ครับ
นั่นเกือบเต็มโปะก็ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ก็ยังเพิ่งได้กรีดนะครับ เพราะว่าฝนมัน หลายวันเลย ก็เพิ่งได้มีแดดวันนี้
น้ำยางข้นขึ้นครับพี่
คนขึ้นเยอะเนาะ
ครับครับ
อันนี้ยางที่วางอยู่นี่ก็มีดเดียวเนาะ
มีดเดียวมีดเดียวครับ
ครับผม พอใจเนาะครับเนาะ
พอใจครับพอใจ
ครับ คิดว่าจะใส่อีกไหมครับนี่
ใส่ครับ
ใส่อีก เดี๋ยวเห็นว่าจะไปซื้ออีกอยู่
ซื้ออีก
<laughs> ยังไม่พอนะครับเนาะ
<laughs> ครับผม
ครับเนาะ
ครับผม
ครับผม